สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องการขึ้นแท็กซี่นะครับ ที่ถูกต้องและตามมารยาทนะครับ เพราะว่ามันณปัจจุบันนี้ ก็เข้าใจนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดี แต่ก็มันก็ไม่ได้หมายความว่า ผู้โดยสารบางคนสามารถเอาเปรียบแท็กซี่ได้นะครับ อย่างผมเจอล่าสุดนี่ก็คือใต้ BTS เอกมัย เขาจะไปเที่ยวสถานบันเทิง 7 คนนะครับ แต่จะขึ้นแท็กซี่คันเดียวนะฮะ อันเนี้ยมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่า กฎหมายเนี่ย <coughs> มันกำหนดไว้ว่าก็คือทุกที่นั่งต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยอย่างคันที่ผมขับเนี่ย ขึ้นได้ 4 คน ถ้าตามกฎหมายนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจตรงที่ว่าทำไมเขาถึง สามารถไปเที่ยวสถานบันเทิงได้สถานบันเทิงที่เขาบอกว่าเขาจะไปเนี่ย ราคาแพงในระดับหนึ่งนะครับ ก็เราก็รู้กันอยู่ว่าพื้นที่เอกมัยพื้นที่ทองหล่อเนี่ย สถานบันเทิงราคาประมาณไหน ก็สรุปแล้ว เราก็เลยไม่รับเขานะครับ ก็มีการพูดนั่นพูดนี่เขาให้เหตุผลว่า ใกล้ๆ แต่ถามว่า นึกถึงความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดรับผู้โดยสาร 7 คนนั้นขึ้นมา เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา สปริงขาดหรืออะไรยางระเบิดขึ้นมาเนี่ยแท็กซี่กลายเป็นความผิดของแท็กซี่แท็กซี่ที่จะต้องมานั่งรับผิดชอบนะครับ อย่างบางกรณีมีกรณีหยวนได้ไหมผมก็เคยนะครับ ผู้โดยสาร 5 คน เขาเป็นผู้พิการทางการสื่อสาร 5 คนเนี้ยเขาจะไปที่หนึ่ง ซึ่ง พื้นที่ที่ไปเนี่ยบอกเลยก็ได้เขาจะไปข้าวสาร เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งผมมองว่า เคสนั้นอ่ะผม รับนะครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถสื่อสารได้ ถ้าเขาขึ้นแท็กซี่เนี่ยเราก็จะรู้ว่าข้าวสารเนี่ยมันจะมีฝั่งคอกวัวกับฝั่งวัดชนะสงครามนะครับ ซึ่งถ้าแท็กซี่อีกคันหนึ่งไปส่งคนละจุดกันเนี่ยเขาจะตามหากันไม่ได้ ตรงนั้นผมก็เลือกที่จะ พาเขาไปทั้ง 5 คนนะครับ ก็เราก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ถ้ามันมีเหตุและผลที่จะต้องขึ้นจริงๆ อันนี้แท็กซี่ก็พร้อมช่วยเหลือครับ ยังไงก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ การที่คุณไปเที่ยวสถานบันเทิง สามารถจ่ายค่า เหล้าค่ายาแพงๆได้ การขึ้นแท็กซี่อะครับ ระยะทางจาก BTS ไปเข้าไปในซอยเอกมัยอะครับ มันไม่เกิน 60 บาทหรอก คุณก็ขึ้น 2 คันดีกว่า อย่าประหยัดไม่เข้าเรื่องนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้ที่ผมเล่าประสบการณ์ที่ผมเล่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ